Helikopter, helikopter.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับในวันนี้นะครับผมได้ทำการพาทุกคนมาเล่น
สวัสดีจ้า
Minecraft ซึ่งวันนี้ผมกับบางมาทดสอบมา Datapack ตัวนี้ Datapack ตัวนี้มีชื่อว่า Minecraft แต่ว่าเราไม่มีวันที่จะตายได้บาง
จริงเหรอ
เขาบอกกันว่าอันนี้เป็น Datapack อีกคนละตัวกับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะอันนี้คือเราไม่มีทางที่จะตายได้ก่อนอื่นเราลองโดดตรงที่สูงก่อนนะ
ต้องลองต้องลอง
โดดที่สูง
Wow.
วู้ดูดิเค
โอ้อะไรวะน่ะ
เหมือนเราจะมียานบินล่อนลงมาครับเพื่อทำให้เราไม่ตายดูดิทุกคนเฮ้ยโกงจัดเป็นไง
โอ้ เฮ้ย ว่าคือมันไม่ให้เราตายเลยใช่ไหม
คือแบบว่าเหมือนว่ามันจะไม่ยอมให้เราตายเด็ดขาดอ่ะ โอ้
อืมก็ทำไงจมน้ำตายได้ปะ
ผมลองจมน้ำตายดูจมน้ำตายเฮ้ย
อ่า
ผมมี shulker ว่ะ
มัน โอเค
โคตรเท่อะ
อะไรวะเนี่ยเขาไม่ยอมให้เราตายจริงวะ
โอเคครับ รู้สึกว่าตัว datapack ตัวนี้ไม่น่ายอมให้ผมตายอะเอ้ยลองอันนี้เอาลองอันนี้ทับตัวเราป่ะเผื่อเราจะตาย
ตกจากที่สูงก็ไม่ได้น้ำก็ไม่ได้ เออลองดิลองดิ
นี่ครับครั้งนี้ผมจะลองทำการเอาเจ้า gravel ทับตัวเรานะฮะเราจะดูว่าเราจะตายกันหรือเปล่านะครับทุกคน มา ชึบ1 2เฮ้ย เลือดผม regen ตลอดเวลาเลยถ้าเกิดเจ็บอะ
อ้าว โอ้ จะตายยังไงวะเนี่ย
gravel ทับก็ยังไม่ตายว่ะทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะต้องทำการลองไปหาวิธีตายดูบังผมลองเอางี้ดีกว่าทุกคนเราลองวิทยาศาสตร์เลยตกที่สูงไปสูง
ต้อง ลาวาไป มันตกที่สูงไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันเมื่อกี้เออไม่ได้หรอก
โอเค
ลาวาไหมลาวาไหม
creeper ก่อน creeper อุ้ย
เอ้า oh man เมื่อกี้มันขึ้น oh man ด้วย
เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า creeper มันเกิดใกล้เราคือ creeper ตายไปเลยเว้ยดูดิ
Oh man.
มาเขียน oh man
คิดวิธีตายบางคิดได้ออกปะบางคิดออกปะบางคิดออกปะ
ลาวาไปลาวาไปจุ่มลาวาได้
ลาวาทุกคนเดี๋ยววันนี้นะฮะเราลองลาวาดีกว่าคือการลองลาวาเนี่ยเราต้องบินลงไปหาบ่อลาวาเลยเว้ยแล้วก็แบบชาร์จลงไปเลยแบบกระซวกลงไปเลยเนาะนี่ไง
ใช่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่มี
โอ้ไม่มีว่ะฝ่ายเจอเป็นประตู Nether นี่แหละครับวันนี้เราลองบ่อลาวานะฮะไปลงลาวา อย่าฮู
ว้ี
อุ้ย
อ่ะอุ้ย
ก็เจ็บนะเอ้ยตาย
เฮ้ยนี่ไง ได้ได้ตายได้ตายได้
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลงไปใกล้ลาวาอย่างเงี้ยทุกคนแบบลงไปเหยียบอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นบล็อกนี้ให้เลยบล็อกนี้ให้เราเลย
อ้าว มันกันให้เรา
บล็อก netherrack ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนแบบเราจะลงไปเหยียบลาวาตกไปกลายเป็น netherrack ให้เราเลย
ว้าว
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมไปโดนใกล้ๆเนี่ยข้างๆเนี่ยผมตายนะดูดิ
น่าจะตายได้นะ เนี่ยตายชัวร์ไอ้ยต้อง test ต้อง test เผื่อมันมีอะไรแปลก
ต้อง test ป่ะ ต้องแบบว่า test เผื่อว่ามันจะไม่ตาย
ๆเออ
ตายปะวะตายปะวะ
มันจะเหลี่ยมอะไรกับเราไหมเอ๊ะ
เฮ้ยมัน XD เฮ้ย
อันแน่
เชี่ย
protect มันมีไฟ protect ให้
เหลี่ยมตายไม่ได้
มันไม่ให้ตายโอ้
โอ้โห
โอ้
เหลี่ยม
ลำบาก
โพด
ต้องหาแล้วต้องหาอย่างอื่นแล้ว
เอาเลยดิ
วิธีตามก็ไม่ได้มีเยอะมากเลยนะ
นี่ผมรู้แล้วนี่เลย Ender Pearl Ender Pearl ไปเยอะไง
โอเคลองดู
แล้วไป Ender Pearl เยอะเว้ยเรามีโอกาสที่จะตายจาก damage Ender Pearl ได้นะครับเงี้ยทุกคน อะ
อะ มันไม่ให้เรา warp เว้ย
มันไม่ให้เรา warp
เออมันไม่ให้เรา warp เว้ยมันรู้
เฮ้ย
ถ้าเราปล่อยดงผีนี่คือแบบมันจะเดินทะลุเลยไหม
ไหนขอลองซอมบี้หน่อย LOL ฮะ คือซอมบี้กัดผมไม่เข้า
โอ้
ดูดิ
โอ้ เอาโอ้ FC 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 ขอลายเซ็น
โอ้ โห
โอ้มันเก่งเกินไปมันเก่งเกินไป
น้องๆลองคิดคำนวณได้ไหมว่ามีวิธีไหนตายบ้างน้องบอก TNT ไงพี่
เออ เออ
โอ้โหลืมวิธีสุด basic แบบนี้ได้ไงเนี่ยทับฟิลเลยครับน้องๆทับฟิล TNT ฮะ TNT ถ้าเกิดโดนขนาดนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตจริงนะ TNT นี่บางคิดว่าตายไหม
ไม่น่ารอดนะ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเอาเอ้ย
เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า
เหมือนว่าพอเราจุด TNT TNT จะหายไปเลยพอมันกลายเป็นแบบ Entity TNT ระเบิดอ่ะมันจะหายไปทันทีเลย
อืม
TNT ก็ใช้ไม่ได้วะเอาไงดีวะ
ถ้าเราเอาเตียงวางไว้ในนรกได้ปะ
เออความคิดดีสุดยอดสุดยอด
ลองดิลองดิ
เดี๋ยวเรามาทดสอบเตียงกับนรกกันดีกว่าครับอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้อันนั่นก็ไม่ได้ผมว่าเตียงนี่แหละอุปกรณ์ที่ข้ามได้เยอะสุดแล้วเรามาลองดูกัน
เออนรกนี่แหละ เออมันเอ้า มันให้ Totem of Undying
พอผมจะวางเตียงนรกปุ๊บเตียงถูกทำลายทิ้งแล้วผมได้เป็นตายเกิดมาแทน
ไม่ยอมให้เราตายจริงมัน safety สุดๆเลย
ดูดิ
ดูดิลบของเราทิ้งด้วย
เฮ้ย
มันไม่ยอมให้เราตายเลยว่ะ
เชี่ยเชี่ยมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเกินละสวัสดีหมู
ไหนลองตัวหมูไหม
โอ้ not even close baby นายใกล้ฉันไม่ได้หรอกนะ
อืม
คือไอหมูพวกนี้ก็ชนเราไม่ตาย
อือหือว่าในนรกนี่ลำบากอะนะ
นรกเวอร์ชันนี้ลำบากนะแต่เอาลาวาอย่างนี้เลย
จริงๆนะ อืม
โอ้ย
ลาวาก็อ่ะโอ้โห เท่โคตรโคตรเลยอ่ะ
เชี่ยมันไม่ตายแกวะบ้าบอกอันนี้นี่
เราต้องหาผีแล้วเออเราต้องหาคนนี้
นี่ ฮ่าฮ่าทำอะไรกูไม่ได้หรอกบลูจริงเหรอเนี่ยลองอีกรอบสิยิงอีกรอบสิ
อ่า
Enderman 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 ผมว่า Enderman เนี่ยเป็นตัวที่โหดมากๆเลยในเกม Minecraft เนี่ยไม่มีตัวไหน
ใช่ ต้องมองหน้ามัน
เดี๋ยว
มันไม่ยุ่งกับเราเลยอ่ะ
ไม่มันตีไม่เข้าดูดิ
อืม
เนี่ย ตีไม่เข้า
แย่แล้วมอนแย่แล้ว
ลาเวเจอร์ไงตัวที่ Ravager พอเกิดทีก็คือตายเลยทุกคน
อืม อะไรก็ตามที่เสกออกมานี่คือตายห่าหมดเลยนะ
ไม่
เริ่ม
Ravager มันจะห้ามเกิดถ้าเกิดสมมติว่ามันโผล่มามันจะตายทันทีเลย
อืม
มีตัวอะไรอีกไหม
นั่นสิคิดไม่ออกเลย
Anvil วะ anvil
เออเอ็มวิวตกใส่หัว
นี่แหละอันนี้แหละคือวิธีการที่แบบ basic ที่สุดครับในการที่เราจะเล่น Minecraft ได้ต้องมีวิธีการนี่แหละที่ basic ที่สุด ลองดู นี่ game mode survival ฮะแล้วก็ไปหาต้นไม้อันต้นหนึ่งแล้วก็คิดสั้นซะ anvil ตกใส่หัว อุ้ยเจ็บ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย เออว่ะได้อยู่ได้อยู่ผมไม่ตายไป anvil แล้วทุกคน
ต้อง ต้องดูเร็วต้องเร็วกว่านี้
อุ้ย
ไม่งั้นเลือดจะฮิวทัน
จริงจริงจริง
ไม่ว่าไม่งั้นเลือดจะฮิวทัน
มันฮิวเร็วมากเลยเลือดอ่ะผมต้องเอา anvil ทับผมยาวๆเลยตอนเนี้ย
ใช่ ยัง
ปอง โอเคโอเค
ได้สองชั้นได้สองชั้น
อุ้ย เลือดจะโอเคเลือดน่าจะเลิกหิวแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอเคโอเคตอนนี้จะหมดแล้วครับใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
โหเลือดมันฮิวแรงมากเลย
เลือดฮิวแรงจริงทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมใกล้ตายแล้วเอาละ
ไปบอกฝรั่งว่าพลาดแล้ว
โอ้ฝรั่งมึงแพ้คนไทย
yeah
คนเอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียว โอ้ยชิบหายแล้ว
เอ้ยเอาไม่ อีกคนเดียว
เอ้ย
ไม่ตายเหลือครึ่งหลอด
โอเค
เออ
yes
นี่ไงเราได้แล้วโอ้ฝรั่ง
โอ้ ในที่สุดก็ได้หนึ่งในวิธีตายในหลายล้านวิธีแล้วครับโอ้โห
เออ
โอ้โหกูเป็น Doctor Strange ตั้งนานในที่สุดก็ได้วิธีตายอันแรกแล้วเป็นไงวิธีตาย
ไอ้อะไรยิงธนูใส่ตัวเองเหรอ
อันนี้เราจะทดสอบอันนี้ทดสอบแบบทดสอบวิธีการชนะไงวิธีการตายในหนึ่งใน64ล้านวิธีธนูก็คือธนูถ้าเกิดเรายิงธนูไปก็ยิงไม่ได้เนี่ยคือถ้าเกิดธนูมันใกล้เรามันจะทำการ
เออมันไม่ให้ยิงเลย
anti ธนูทันทีทุกคน
อืม
หมาป่าถ้าผมตีหมาป่า หมาป่าก็โดนกัดผมไม่ตาย มันทำ damage ให้ผมไม่ได้ด้วยซ้ำ
อ่ะ
โอ้โห
หอกก็โยนไม่ได้เหรอ
เหมือนว่าถ้าเกิด entity ตัวไหนจะพุ่งใกล้เราที่เป็น entity แบบ projectile นะครับหรือว่า entity ที่เกิดจากการโยนมันจะทำการถูกลบทิ้งดีดนิ้วทิ้งทันทีเลย
อืม
อะไรอ่ะ อุ้ย
เอ้า เราไม่รับพิษ
นี่ไงเราได้พิษ
อันนี้ไง
โอเค
ต้องมาช่วยกันต้องให้มาช่วยกันต้องให้มาช่วยกัน
เอาวะเอาวะ อุ้ยแปลว่าผมอันที่สองที่เราตายได้คือแม่มดเว้ย
มีความเป็นไปได้
โอเค เอาเว้ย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 แม่มดแม่มดเว้ย
เป็นไปได้เป็นไปได้
เอาเว้ย
ลุยลุยลุย
โอ้อยากตายไหมครับอยากตายมานานแล้วในเกมเนี้ยอุ้ย
ลุย ลุยลุยลุยเอาอีกเอาอีกเอาอีกเออเออเออ
ปามาเลยเพื่อนปามาเลยเพื่อนปามาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาอีกเอาอีก
เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก เออ
เอาอีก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 อุ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วทุกคนใกล้ตายโอ้โห
เออ เออ
อย่างที่สองที่แพ้ครับคือยาครับยาก็
เรียบร้อย
ไม่สามารถที่จะนั้นได้เนาะ
กันไม่ได้
กันยาไม่ได้กันยาไม่ได้
นะฮะฝรั่งโดนละสองนะฝรั่งนะ
<laughs> รังมึงโดนกูละสองนะไอ้รัง
เออ
โอเคครับตัวต่อไปเราจะลองคือ Evoker นะครับ Evoker นี่คือพ่อมดที่โหดมากๆเลยนะครับที่จะสามารถเสกเวกออกมาได้โอ้แค่ผีโง่ๆนะ
เออ โอ้
แล้วมันก็สามารถเสกอะไรมากัดเราได้ด้วยนะฮะ
ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ
ดูดิ เอาว่ามันเสกเวกมาเดี๋ยวเวกทำอะไรผมไม่ได้
อืม ตีไม่เข้าเลย
อุ้ย มันให้มันกัดให้กัดอะไรเหมือนไอตัวปากกัดมันกัดมั่วซั่วมากทำอะไรผมไม่ได้เลยดูดิ โอ้ อย่างน้อยก็เป็นเอามาอย่างน้อยก็แพ้อย่างน้อยคือแบบว่าตอนนี้เราเอามาตากกันทุกอย่างเลยสิ่งที่แพ้สองอย่างก็คือเป็นตัวไอแอนวิลกับ
เอ็นวิว
พ่อมดเนาะ
เข้าหมด
ก็แพ้อยู่สองอย่างนะครับในตอนนี้นะฮะในเกม Minecraft ส่วนอย่างอื่นก็คือไม่แพ้เลยไป The End ดีกว่าไปบัง
ไป Enderman ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ไม่เราไม่เอา Enderman ดิ
เราลองไปแล้วนี่
โอเคครับอันดับแรกของ The End ครับคือการวิ่งบินขึ้นไปผมจะทุบไปเนี่ยเอา ถ้าเกิดสมมติผมอยู่ใกล้เสาเนี่ย ไอ้ลูกแก้วหายทันทีเลยเพราะว่ามันไม่ให้ผมระเบิด เออ
จบเลย
แล้วพอไอ้ลมปากมังกรพอลมปากมังกรมันนั่นผมมันก็จะทำการหนีผมทันทีเลย
จบแล้ว
ก็คือลมปากมังกรจะถูก
โอ้
delete ทิ้งทันทีเลยครับโว้ไอ้ลองบินให้มังกรชนเล่นๆดิ มังกรชนเจ็บมังกรชนเจ็บ
เจ็บอยู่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 
โอ้โหนี่ไงอีกอย่างหนึ่งที่เราแพ้คือมังกรครับมังกรสามารถบินชนเราได้เว้ย
เออ เอาหน่อยเว้ยมังกรโอ้โหแต่เลือดเราเต็มตลอดเวลาเลยอะ
เออว่ะ ก็โอกาสก็น้อยเนาะเพราะว่ามังกรถ้าเกิดมังกรบินชนทีเดียวให้ตายอะยากมาก
ยาก จริงโคตรยากอะ
เอางี้บังภารกิจสุดท้ายแล้วตกที่สูงไป
นะไปโอ้โหก็จะตกถึงกูบอกแค่นี้ว่ายาว
ถึงเวลาแล้วครับ อันนี้คือยังไงก็ตายชัวร์เว้ยปกติถ้าเกิดตกแบบตกไปอย่างเงี้ยคือฮะ
ๆเออโอ้
What the fuck
โอ้โห โคตรเท่
ไอรอนแมน
ที่มี jetpack ด้วย เชี่ย
เท่โพด
เอ้ยเดี๋ยวไปจุ่มได้ป่ะไปจุ่มได้ป่ะไอ้ลงมังกรอ่ะ
ไม่ลมมังกรมันยิงไม่เข้าเลย
โอ้
มันพอยิงมาใส่เรามันจะระเบิดทันทีเลยลมมังกรอ่ะลมหายใจมังกรอ่ะไม่มีทางที่จะยิงติด
อืม
โอ้ Wither ไป Wither ผมจะลองตัว Wither ดู
นะตอนนี้มันทะเล
Wither ก็ยิงไอ้นั่นไม่ได้ยิงไอ้ลูกไฟมันไม่ได้
ตอนนี้มันยิงเราใช่ไหม
เนี่ยมันจะถ้าเกิดมันยิงใส่เรามันยิงไม่เข้าแต่ถ้าเกิดยิงใส่ตัวอื่นยิงเข้าหมด
เอ้า
เห็นป่ะไอ้กระโหลกมันอะถ้าเกิดกระโหลกมันยิงใส่เราจะถูกลบทิ้งไปเลย โอเคทุกคน
โอเค
ก็ได้ผลสรุปมานะครับว่าเกม Minecraft การที่เราไม่มีวันตายได้ก็ตายได้เพียงแค่2วิธีคือยานะครับกับ Anvil นะครับโอเคคลิปนี้ผมทุกคนดูมากสำหรับคนที่อยากได้แพ็กตัวนี้ไปเล่นก็ใต้
ครับผม
description นะครับผมโอ้โห
ครับผม
ถือว่ายากอยู่นะมัน
ยากยากยาก
ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะให้คนมาฆ่าเราเนี่ยยากอยู่นะโอเคทุกคนคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาก่อนครับ
ยากมาก
bye
ๆบาย